วิธีการเขียนเซตรูปแบบต่างๆ จุดมุ่งหมาย 1 ใช้สัญลักษณ์เกี่ยวกับเซต 2 หาผลการดำเนินการของเซต 3 ใช้แผนภาพเวนแสดงความสัมพันธ์ระหว่างเซต 4 ใช้ความรู้เกี่ยวกับเซตในการแก้ปัญหา เซตคือกลุ่มของสิ่งต่างๆ ที่สนใจ โดยเมื่อกล่าวถึงกลุ่มใดจะสามารถบอกได้แน่นอนว่าสิ่งใดอยู่ในกลุ่ม สิ่งใดไม่อยู่ในกลุ่ม มักใช้อักษรภาษาอังกฤษตัวใหญ่ในการกล่าวถึงเซต เช่น กลุ่มของประเทศในเอเชียระหว่างสมาชิกแต่ละตัว เช่น เซตของจำนวนนับที่น้อยกว่า 5 เขียนได้ตัวอย่างเซต เช่น เซตของประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตัวอย่างของสิ่งที่ไม่ใช่เซต เช่น เซตของคนหน้าตาดี เพราะไม่สามารถบอกได้แน่ชัดว่าแต่ละคนอยู่หรือไม่อยู่ในกลุ่มนี้ สมาชิกคือสิ่งที่อยู่ในเซต โดยใช้สัญลักษณ์แทนคำว่าเป็นสมาชิกหรืออยู่ใน วิธีการเขียนเซตรูปแบบต่างๆ การเขียนเซตเราจะสามารถเขียนได้2รูปแบบ ได้แก่ แบบแจกแจงสมาชิก เขียนสมาชิกทุกตัวของเซต โดยใช้ครอบสมาชิกของเซตทั้งหมด และใช้สัญลักษณ์เพื่อแยกสมาชิกแต่ละตัว เช่น ม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด แดง แบบบอกเงื่อนไขของสมาชิก ใช้ตัวแปรแทนสมาชิกแล้วบรรยายสมบัติหรือเงื่อนไข เซตมีกี่ชนิด เซตจำกัด เซตที่มีจำนวนสมาชิกเป็นศูนย์หรือจำนวนเต็มบวก บอกจำนวนได้ เซตอนันต์ เซตอนันต์จะตรงข้ามกับเซตจำกัด หรือเรียกว่าเป็นเซตที่ไม่ใช่เซตจำกัด มีจำนวนสมาชิกมากมายนับไม่ถ้วน เราจะไม่สามารถระบุจำนวนของสมาชิกได้ เซตว่าง คือเซตที่ไม่มีสมาชิก โดยใช้สัญลักษณ์ หรือแทนเซตว่าง เช่น เซตของจำนวนเต็มบวกที่มีค่าน้อยกว่าศูนย์ เอกภพสัมพัทธ์ ในการเขียนเซตจะต้องกำหนดเขตที่บ่งบอกถึงขอบเขตของสิ่งที่จะพิจารณา เรียกเซตกำหนดเขตนี้ว่า เอกภพสัมพัทธ์ relative universe ซึ่งมักเขียนแทนด้วย U สำหรับเอกภพสัมพัทธ์ที่พบบ่อย เช่น N คือเซตของจำนวนนับ หรือจำนวนเต็มบวก Z คือเซตของจำนวนเต็ม R คือเซตของจำนวนจริง Power set เรียกเซตของสับเซตทั้งหมดของเซต A ว่า power set power set ของเซต A เขียนแทนด้วย PA เซตที่เท่ากัน เซต A เท่ากับ B หมายความว่าเซต A และเซต B มีสมาชิกทุกตัวในเซตทั้งสองเหมือนกัน สับเซต เซต A เป็นสับเซตของ B ก็ต่อเมื่อสมาชิกทุกตัวของเซต A เป็นสมาชิกของ B เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ B โดยมีสมบัติของสับเซตที่น่าสนใจคือ เป็นสับเซตของทุกเซต เป็นสับเซตของ A ถ้าเซต A มีสมาชิก n ตัว จะได้ว่า A มีสับเซตทั้งหมด 2 ยกกำลัง n ตัว